สวัสดีครับกลับมาให้อาหารปลานะครับคลองไส้ไก่กันอีกนะครับวันนี้ ก็ฝนก็ลงเม็ดอยู่นะครับไม่รู้จะขึ้นกินหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองหว่านนะครับ เมื่อกี้เห็นมา เปิดตัวอยู่บุ๊บบับบุ๊บบับอยู่ ตอนที่ผมให้ ตอนที่ผมให้อาหารปลาเล็กนี่เห็นมาปุ๊บบับปุ๊บบับอยู่ ลองดู สิกินให้ผมมาเนาะพี่น้อง หว่านลงไปก่อนนะครับ มันถ้าฝนจะตกแบบนี้มันไม่ค่อยกินแต่ ก็ไม่แน่ครับ <coughs> ต้องรอให้ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาสักก่อน อ่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เงียบเลยครับขึ้นมาตัวเดียว เดี๋ยวมันเห็นผมใส่เสื้อแดงป่ะอ่ามาอีกตัวนึง แต่อยู่วงนอกมันขึ้นอยู่ครับทางนั้น อ้าวเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เป็นสองตัวแล้ว มุมนี้ครับมุมนี้ ปลาดุกใหญ่อยู่ตรงนี้วันนี้ ลองไปมุมนั้นนะครับปลาดุกใหญ่อยู่ตรงนั้นครับ ปลาตะเพียนเงียบเลยตะเพียน เออเอาแล้วครับเอาละไม่เอาละ เหมือนมีปลากรายครับเมื่อกี้มันเป็นปลากรายขึ้น โอ้ นู่นครับ อือหือออกไปนอกเลนออกนอกเลน โอ้ ดูครับดูครับ เดี๋ยวไปให้มุมทางนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็กินเริ่มกินแล้วมามุมทางนี้หน่อย เหมือนจะขึ้นกินอยู่ ผมหว่านเม็ดเล็กไปนะ เดี๋ยวมันบังต้นอันนี้ เอาน่าจะได้อยู่ เอาเม็ดใหญ่ลงให้ปลาสลิดมันแทะก่อนนะ มันชอบแทะฝุ่นจาก อาหารกินพืชนะ อาหารปลากินพืช นี่เงียบแล้วมาขึ้นทางนี้ครับ ทางนี้กินดีกว่า อือหือไกลๆนี่ครับ มันชอบอยู่นอกเลน ยังไงไม่รู้ ต่างประมาณนี้ครับ พอเราหันกล้องไปทางนี้มันก็มาขึ้นทางนี้ <laughs> ปลาเพาะเล็กนี่ไม่ขึ้นกินอาหารเลยไม่รู้เป็นยังไง ฝนตกว่า โอ้โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ครับ เดี๋ยวหว่านอาหารลงไปอีกครับ อืมฮึ เนี่ยขึ้นกินดีครับแถวนี้
มาและเด้อครับผมมีป้าสู่ผู้ทุกคนด้วยนะครับ บริการแรกแล้วก็ผู้โทรศัพท์เก่านะครับโทรศัพท์เก่า ขายนะครับหรืออยากแลกนะครับแลกไข่ไก่คู่ขันกะละมังตะกร้าตาละกาที่เป็นด้านกระติกน้ำหมอนคางตาบยางกับนี่นะครับ รับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสำหรับโทรศัพท์ ออปโป้โก้เรื่องนี้กับรับซื้อราคา
โอ้ เป็นอยู่ไกลๆนี่ <coughs> มันบังใบกล้วยเนาะ โอ้พี่ใหญ่ขึ้นด้านหลังหนักๆเลยครับ เออวันนี้ปลาอันนี้ผมขึ้นดีจังเลย ปลาบึก อันนี้ก็เหมือนเดิมครับลอยคออย่างเงี้ยตามธรรมชาติ เดี๋ยวดักรอดูพี่ใหญ่ครับเมื่อกี้พี่ใหญ่ขึ้นอย่างหนักเลย โอ้อะไรมาครับเมื่อกี้ ดูมุมนี้ครับ
สองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่สภาพมันต่อไปขอเชิญเด้อในทางการมาและด้วยการสร้างหัว
อืม บ่ได้แลกครับมันเฮียแล้วครับโทรศัพท์เก่า
แลกไข่ไก่แลกผู้ถังกระมังตะกร้าผ้ากระติกน้ำหมอนข้างตากยางนะครับหรือพี่น้องขายก็ได้นะครับขายในราคาสูงครับ
<laughs>
ซื้อในราคาร้อยสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับรับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อเป็น Oppo vivo Realme นะครับขอเช่นกันครับ
ถ้าเราเอากล้องมาใส่มันไฟบขึ้นเนาะ <laughs> ยังกับมันรู้เลย โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทางนี้กินดีนะครับ เดี๋ยวหาจังหวะสวยๆจาก พี่ปลาแล้วก่อน อันนี้ขึ้นกินดียัง อืมปลานิลตัวนี้ใหญ่ ลุยลุยขึ้นมาแล้ว
แลกก็แลกซื้อก็ซื้อนะครับพี่น้องผมอยากแลกก็ได้หรือพี่น้องอยากขายนะครับเข้ากับรับซื้อนะครับสำหรับโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าโน้ตบุ๊กเก่าที่มันใส่งานใส่การบ่ได้เนาะนะครับเอามาแลกไข่ไก่คูถังกะละมังกับนี่นะครับตะกร้าผ้ากับนี่
เอาละครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ
ปลา ตาดยางนะครับมีโอกาสมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
บริการดีบริการนี่นะครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องมีโทรศัพท์เก่า